สวัสดีครับทุกคนผมคิมินะทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้เนี่ยทำไมผมถึงแต่งตัวแปลกๆใช่ไหมเพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะก็เนื่องในไม่กี่วันมานี้เนี่ยทางทีมไทยก็ได้ไปคว้าแชมป์โลกมานั่นเองนะครับทุกคนก็คือเป็นรายการ Free Fire World Series นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะแต่งตัวสไตล์ตาม เอ็ม วี พี นะครับก็คือ เอ็ม วี พี The Cool นั่นเองแล้วก็ให้เพื่อนๆของผมเนี่ยแต่งตัวตามนักกีฬาคนอื่นนะครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะไปลุยแรงค์ สี่ วี สี่ กันนะครับทุกคนแล้วก็เล่นสไตล์นักแข่งเลยนะครับทุกคนไปดูเราวันนี้เนี่ยมันจะตึงหรือว่ามันจะง่ายไหมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเคโอเคไปไปทุกคนพร้อมยังครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เปิด เอาละครับเอาละครับ
เอาละครับ
ไปลุยเลย Let's go เกมแรกเกมแรกซื้อนี่ก่อนเลย เอ็ม ห้าร้อย ก่อนเลยปืนหลักเลยอันนี้อยู่ไหนครับตอนนี้เราก็มากับแดงประมาณห้าสิบดาวนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวทำไมเราเจอแบบนี้วะ
เออ ไม่ได้เจออะไรนะ
เมื่อเจอตึงแต่ก็ดีแล้วทุกคนจะได้ได้คลิปง่ายๆ
ต้องเลยอ่ะ
ดาวหนึ่ง
ตึงตึงสติ
เอาหัวเลยเอา
กับดาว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 
นักแข่งนักแข่งเข้าทำ ดาวสอง
กับดาวครับครับ
ตัวเดียว
ที่ฐานที่ฐานเอ้า
เซฟ
เออ
ก็เกมสองนะทุกคน
ทุกคน
แม่เข้าไป
ก็ซื้อแบบไอวอลไปเลยทุกคนไอวอลนี่แล้วก็ลูกซองอันนี้เชิงดึงเลยเชิงดึงชอบเลยลูกซองเลย
ให้ไป
จริง
เขาทำเลยเขาทำเลยเขาทำเลยเกมนี้ได้ชิวอยู่นะ นี่ทุกคน ดาวหนึ่งเหลือตัวเดียว
ดาว
ชิวไหมวันนี้ว่าไงโอ้โหชิวเกินทุกคนมาชิวเกินล่ะ
ยิงยิงยิง
อยากเจอตึงแบบสักต้องเอาแดงร้อยดาวมาเล่นแล้วไหมแบบเนี้ย
ต้อง
เป็นระเบิดเอาระเบิดก่อน
คิวมีคิวมีต้องต้องหาห้องตึง
เฮ้ยห้องนี้ก็ได้นะพี่ได้ง่ายๆหน่อยพี่เล่นปืนอะไรทำไมมันตึงๆอะไรเนี่ย
เอออะไรของมันก็ไม่รู้
เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย
ที่คู่น้ำมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แข่งวิ่งฉลาดเกินดูหน่อยดูหน่อย เออ
เอาหัว
ดูไปเพื่อนก่อนไปเพื่อนก่อนไปเพื่อนเอาตัวเดี๋ยวพลาดน้องตี
อุ้ย แค่นักแข่งดาว นักแข่งดาว
ตัวเดียว
เดี๋ยวเดียวสวย
ตาย สวย
ชิวชิวเกมแรกผมว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยแบบชิวๆนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวเกมสองเกมสามต้องดูนะ
ต้องระเบิดแล้วป่ะเกมเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่อันนี้อย่างแรกนะผมบอกเลยถ้าทุกคนลงแบบแต้มเยอะแบบดาวเยอะนะ ต้องเจอระเบิดอ่ะเชื่อผมไหมทุกคนทุกคนลองไปเล่นดูต้องเจอระเบิดผมบอกเลยอันนี้คือทรงนักแข่ง
เป็นระเบิดตัวท่อปะ
แนะนำเลยผมบอกเลย แต่ปืนนี้ผมไม่ผมไม่รู้จักนะทุกคนผมไม่เคยอ่ะ ไม่รู้ปืนอะไรนะแต่น่าจะแรงอยู่นะ
ไม่รู้
ถือคู่แบบนี้น่าจะชาร์จนะ
เออ
เฮ้ยเออใช่ทุกคนเนี่ยผมพา skin บิสตันดูปาระเบิดทุกคนดูดิอุ้ย ดูดิปาระเบิดโคตรไกล
โอ้โคตรไกลอะระเบิด
ปาไป จ่ออย่างนี้ว่าไงเฮ้ย เขาทำทำไมจังหวะนี้ว่าไง
ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ
ความยาวโคตรนาน
เขาทำ เขาทำดาวดึงโอ้โหปืนอะไร ทุกคนอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเพราะแบบผมแบบ ปกติเวลาเล่นก็ไม่ได้นี่ไงเอ้ยแต่เกมแรกผ่านไปได้ชิวๆนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูเกมสองกันเลยครับทุกคน
สี่ศูนย์ในวันเนี้ย
สี่ศูนย์
โคตรตึง
ก็ดีทุกคนที่มันไม่ตึงก็ เอ็ม วี พี ก็น่าจะผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมแต่งตัวสไตล์ เอ็ม วี พี ของแชมป์โลกมานะครับก็คือเดอะคูนนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมไม่ต้องถามเลยใส่ชุดนี้ทำให้เราเก่งขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่าตอนนี้เราจะเจอแบบโอ้โหตอนนี้เราเจอตึงนะ
โอ้ มาเป็นแกน
นี่เราเจอตึงนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรามีบารมีเสื้อนักแข่งอยู่นะเสื้อแชมป์โลกนะ
มาเป็น ตอนนี้ ใช่ใช่ แต่มีเราแต่งชุดชุดนักแข่งเราก็คมแล้ว
ใช่ใช่เพิ่มไอ้นี่ด้วยแม่นยำ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดหัวป๊อกป๊อกเลยอ่ะ
อืม
เขาทำเลยนะทุกคนเราต้องเข้าทำนะ
โอ้มาเข้าทำแล้ว
จังหวะนี้ว่าไง เข้าทำแล้วไหม เขาทำแล้วไหมอุ้ยโอ้โห
นี่มันที่
เวอร์กล้าแน่นอนทุกคนว่าไหมโอ้โห
เจ็บเจ็บ
โคตรกู
เรียบร้อย
เฮ้ยเลยสองตัวครับจังหวะนี้เราต้องมาดูทีมนะ
สวยดึงก่อนดึงก่อน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยมันจะต่อยอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
สวยชิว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 
สวัสดี
โหตอนนี้ผมมีแววจะไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้ววะ ใช่ครับ
โกง จริงโดนแต่ก็หัว คุณเกินไปเปล่า อย่ามาลักระเบิดผมนะครับ
ผมรู้สึกว่าใส่ชุดนี้แล้วมันทำให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อันนี้ไม่รู้จริงไหมนะหรือ
มันทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะ
ใช่หรือ
กระจุยเลยอะ
หรือเหมือนว่าแบบเนี่ยเนี่ยดูชุดเซตนักแข่งทุกคนนะทุกคนดู
ใช่ใช่กระจุยเลยอะโดนยิงอะ
ก่อแตกนะผมบอกเลย
<laughs> จริงเข้าทำละ มันยังไม่รู้มันบื้อมันบื้อมันบื้อไอ้ต้าบื้อ แต่วันนี้มันโดนเข้าทำ
โอ้โหปาระเบิดเด้งใส่ตัวเองปาระเบิดแม่นๆเลยตามจริงต้องปาระเบิดแม่นๆหน่อย อุ้ย อุ้ยใครเนี่ยดาวหนึ่ง
หัวหัวสาม
มาดิ มาจิมมาจี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งรถระเบิด
ดักเรียมดักเรียม สายสายเข้าเลยเข้าเลยดักเรียมอยู่
ไหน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  เขาทำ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 
เราเข้าเรา
เขาทำเท่านั้นเขาทำเท่านั้นอัดตัวอย่างเดียวดาวหนึ่ง
เขาทำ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 
เขาทำทำไม
โอ้ไม่ได้พี
ทำนะชนะอีกแล้วทุกคน เป็นไงผมบอกแล้วใส่ชุดนี้แล้วมันทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆนะครับ
เอาผมมาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ผมพีเฮ้ยผม เอ็ม วี พี
โอ้โห เอ็ม วี พี
ทำดา
น้องจอเด็กเด็กนักแข่งนะแบบจ้วนะนะน้องจอแล้วผมเนี่ยแบบเด็กตัวสไตล์เด็กคูดไง
ทำดา ทำดา ทำดา
โอ้โหดูดีแล้วมีน้อยกว่าแค่นิดเดียวเองอ่ะโอ้
ใส่ชุดนักแข่งแล้วเอจบเกมไวเกิน
เหมือนเขาจะจ้างอีกอะ
ใช่ เหมือนเขาจะกลัวนะถ้าชุดนักแข่งแบบทีมอื่นไม่กล้าเข้าทำเลยทุกคน นี่ระดับแรงค์แบบห้าสิบดาวเลยนะ
เอางี้ไปเอามาไปเอาแบบไปมาด้วยดีกว่าเอากามาด้วย
ใช่
จะได้กด
เฮ้ย ดาวหนึ่ง
สวยเจ็บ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 ตัวผู้หญิงเจ็บตัวผู้หญิงเจ็บ ซ้าย
เหมือนดี
ขวามี
มาอัดอัดตัวอัดตัว ดาว
มาอัพเชิงตึง
เหลือตัวเดียว
หมดหมดตัว
สวย
ยิงไม่เป็นอ่ะจีไป
มาวิ่งกลาง
ไปเราไป เอ เอฟ แปดแล้วกันนะครับทุกคนด่านนี้
คน
ตรงไหนพี่นะแข่งต้องบอกตำแหน่งพี่
มันมันวิ่งมากลาง
ตัวอย่างเดียวเชิงดึงอย่างเดียวเชิงดึงไม่ลากอุ้ย
ระเบิดแสนเมตร ดาวหนึ่งโดนระเบิด
โห ประเบิดอย่างเวอร์อันนี้เวอร์จริง
ธรรมดาธรรมดาพี่
เวอร์จริงอันนี้ พี่ไปเด้พี่ขอบคุณครับที่ช่วยผมสวยเป็นไงขึ้นมาทำเกมแอคไปหนึ่งทีนักแข่งต้องแอคก่อน
สวัสดี สวัสดี
ตาแดงกึ่ม
เวอร์จริง
เวอร์จริงพี่ไม่ได้ชุบปุ๊บผมทำเกมเลยเห็นปะสอนไวไงสอนกันไวอะแบบสายฟ้าแลบอะ
คลิปมันจะจบไวไปหรือเปล่าเนี่ยเล่นไวเกินอ่ะ
ใช่แล้วดึงเกินสามสี่ตาแล้วชนะทุกตาเลยจะสี่ศูนย์ทุกตาไม่ได้นะเว้ย
ใช่ จริง จริงจริงแต่คลิปมันจะสั้นไปนะเว้ย
ทุกคนต้องลองมาใส่ดูนะผมบอกเลยทำให้แบบทีมตรงข้ามแบบกลัวเลยอ่ะ
ใช่ ไม่สั้นเลยนะ ตอนนี้เขาทำ
ดาวดึงโอ้โหทุกคนไม่มีเหลืองเวอร์
โอ้ สุดเกิน
เอาทำเลยเปล่าไม่ต้องถึงแล้วมั้งข้างบนอ่ะ
นักแข่งผสมไฮไลท์ อุ้ยโอ้โหนี่ไงโดนดักเหลี่ยมเหลี่ยมนักแข่ง
อ้าว
ไม่มีระเบิดแล้ว
เฮ้ยมันเข้าทำแล้วต่อ
นัดละร้อยนัดละร้อยหรอก
อ่า
ดาวหนึ่งอุ้ย
อุ้ย โอ้ยตาย
ระเบิดโคตรไกล
โอ้โหปาระเบิดโคตรไกลจนแบบผมต้องเด้งมาหาอุ้ย
โอ้โหตัว เฮ้ย
อันนี้ต้องชุบก่อนนะสอนอย่างไว
จริงเราต้องซ้อนให้ไว
ข้างบน
ดาวเหลือตัวเดียว
ข้างบนข้างบน
ซ้อนเป็น เราต้องซ้อนให้
ตรงไหนพี่
ปั๊มยาโคตรนะ
เป็น
สอนกันไวเราต้องไปชุบเพื่อนก่อนต้องยิงก่อนหิวคิว
มันต้อง
มาเลย
กระโดดลงไปแล้ว
อยู่ไหน
หมดสี่
สวย โอ้โหได้วอลเล่นด้วยนะลืม
ไวเกิน
<laughs> ชิวเกิน
เก่งตั้งไอวอลเล่นแล้วอ่ะ แล้วเก่งตั้งไอวอลเล่นแล้วอ่ะ
Let's go let's go โอ้โหจะสี่ศูนย์อีกแน่เลยว่ะ
จริงสามเกมแล้วนะนี่
เร็ว คลิปเร็วยังกับเดอะแฟตอะ
เราต้องทำงานเร็วเกิน คลิปละสองนาที
เคว้งระเบิดเคว้งระเบิดเคว้งระเบิด
เรื่องระเบิดอะไรครับยังไม่เห็นต้นแดงกับพี่เพียง
ใช่ไม่มีช็อตระเบิดเลยเนี่ยอยาก ระเบิดเชิงดึงบ้างเนี่ย
มันอยู่ไหนนี่ เอามันอ้อมไปไหนนี่นี่นี่ขวาสามขวาสามขวาสาม
หน้าเขาหน้าเขา
พี่ที่ขอทำเกมระเบิดหน่อย ปาไปวันนี้ว่าไงโอ้โหดูดิปลาโคตรไกลอ่ะทุกคนผมปลาโคตรไกลเลยนะ
เก้าสิบสองเก้าสิบสอง เก้าเอ้า
แล้วแข่งทำเกมละ โอ้โหชิวเกินทุกคนไม่มีใครเอาลงเลย
จริง
ตึงจริง
ไทยสี่สู่สามเกมแล้วครับ
โอ้โหสามเกมเลยอ่ะทุกคน
ฟอร์มระดับนักแข่ง โอ้โหไม่ได้ เอ็ม วี พี
โหทำนะ เอ็ม วี พี แชมป์โลกก็เท่ากับผมเหมือนกันครับก็คือ เอ็ม วี พี ของวันนี้เนี่ยผมก็คว้าไปหมดเลยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคบายครับ Castle in the sky.